โอ้ขึ้นมาขึ้นมา มาต่อท้ายลูกภูมิมาต่อท้ายลูกภูมิมาต่อท้าย ต่อท้ายเอาเหรียญมาโชว์ด้วยสิเอาเหรียญมาโชว์ด้วย
ได้กี่เหรียญคล้องคอไว้ จะได้โชว์จะได้โชว์ได้เหรียญเยอะถือว่าเก่งยอดเยี่ยม
ไปต่อท้ายลูกไปต่อท้าย
เออไปต่อท้ายแถวหนูไปต่อท้ายแถว ไปต่อท้ายพ่อหนูไปต่อท้ายพ่อไปอยู่
ไปต่อท้ายครับไปต่อท้ายไปต่อท้ายอ่า
พ่อ
น้อง น้องมิ้น
นะ อ้าวไม่รู้เป็นเลยไม่เป็นไรหรอก
ต่อท้ายมานะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปแบ่งให้คนที่ยังไม่ได้มั้ง
ไปแล้วต่อท้ายมานะเดี๋ยวเราจะแจกอีกเหรียญ
จำเลยเที่ยวเนอะ เออ
เอา
ของเราเหลือเยอะเดี๋ยวเราแจกอีกเหรียญนะคะคนไหนไม่ต่อท้ายคนนั้นไม่ได้ไปต่อท้ายมาอีกนะครับเดี๋ยวแจกอีก
โอเคครับอ่า
ไปต่อท้ายรออีกนะ
ผู้ปกครองเชิญเลยครับเชิญเลย
ไม่ต้องขึ้นก็ได้
ไม่ไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับเพราะว่าถ้าขึ้นแล้วคุณพัทราพรจะลำบาก
อยู่ดีเหรียญหมดไง
ไอ้โต้เราไปไหนไอ้โต้เราอะ ไอ้โต้ไปไหนแล้วกับแม่มัน
อ่าโอเคครับ
เอามา
ขอบคุณนะครับต่อไปครับเหรียญเงินได้แก่สี
สี
ชมพู
ชมพูครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสีชมพู
เนี่ยถ้าไม่มีสีเหลืองเนี่ยสีชมพูได้แชมป์นะเนี่ย นี่บังเอิญว่ามีสีเหลือง
เอาต้าขึ้นไปเอาอยากขึ้นเอาสวัสดีครับเออ
เอาละครับ
น้องมิ้นไม่ได้เตะมันไปต่อ
เออเดี๋ยวไปต่อแถวมาอีกนะเดี๋ยว
นักกีฬาต่อท้ายครับต่อท้าย
สีเหลืองพอแล้วเออเออ
พอรับเหรียญเสร็จรับรางวัลเสร็จอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
อ่า
เออ
เออ ของหนูไงเลย
ต่อท้ายมาอีกนะเดี๋ยวแจกอีกนะ
เออ เออได้รับเหรียญแล้วเป้าเนี่ย
ฮะ
เสร็จจากตรงนี้ก็เป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศฟุตบอล ระหว่างสีเหลืองกับสีชมพูครับกับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ สักพักหนึ่งหลังจากพิธีมอบเหรียญเสร็จการแข่งขันจะเริ่มขึ้นทันที
นักกีฬาชักเขย่อ รับเหรียญแล้วจะเพิ่งไปไหนนะครับ รอตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง
แข่ง แข่งฟุตบอลต่อ
รอสักแป๊บหนึ่ง
ต่อแถวนะเดี๋ยวได้อีกอย่าไปไหนนะเอาโอ้รีบถอดเลยกลัวไม่ได้
ไปโชว์เหรียญกันโชว์เหรียญกัน
อย่าเพิ่งไปไหนลูกอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงคอมละ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอสักครู่
บกมือหน่อยบกมือหน่อย
เอาเหรียญไม่พอ
โอ้โห
อีกสอง
เดี๋ยวไปดูในคอมนะ
เอาต่อไป เหรียญทองแดงใกล้อย่างเหรียญทองแดง อ้าวเหรียญทองแดงครับ
ต่อแถวมาอีกนะ ครูผอใจดีแจกเยอะไปต่อแถวมาอีกนะ คนไหนกลับแล้วไม่ได้
เอ้ยวีโอลงมา
เขาแถวไว้เขาแถวไว้เขาแถวไว้รอตรงนี้รอตรงนี้ รอตรงนี้
ไปต่อแถวมานะ
อ๋อ คุณครู คุณครูช่วยช่วยจัดเดี๋ยวช่วยจัดเลยนะครับถ่ายรูปทั้งหมดเลย
เก็บไว้จับไว้ลูกจับไว้
แม่สีแม่สีทำไมเดินอย่างนั้นแล้วแม่เป้ง
อ้าว
ไม่ไหวแล้วนะ ผู้เฒ่าเลยคอยนั่งเก้าอี้ไว้
อ้าวเดี๋ยวจัดหน่อยครับเดี๋ยวจัดถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
จ้า
ขอเสียเวลานิดนึง
ไปจัด
แทบแย่ด้วยไหมเน่ง โอ้โห ภาพนี้
เปลี่ยนกันขึ้นแท่น จะได้ทั่วหน้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดระบบได้ถ่ายรูปกับผู้ปกครองนิดนึงครับผู้ปกครองด้วยนะครับ
อ่า
อ่าต่อไปมอบอีกอันหนึ่งคุณ คุณพัฒนา
มอบมอบมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศครับเป็นมะโมมะโม ถ้วยมะโม
ถือไว้
ถือไว้นะเออแล้วอย่าวางนะ
เอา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 ต้าถือไว้
ตาอุ้มไว้นะตานะ
ถือไว้ถือไว้เอา
ขอขอบใจ ทีมงานนักเรียนนะครับที่วัดปีนี้ขยันขันแข็งดีมากเลยอ้าว
เอามองกล้องมองกล้องเอาโอ๊ตไปไหนมา
เรียบร้อยถ่ายรูปร่วมกัน
เอาอิ่มดีๆเอามองกล้องเอาหนึ่ง
จัดแถวจัดแถว
สอง
เอาแปลไม่เห็นหน้ากล้องเห็นกล้องขยายออกไป
เอายัง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอจัดระบบถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักสักภาพครับสีเหลืองครับสีเหลือง สีเหลืองมาทางนี้สีเหลืองมาทางนี้มายืนตรงนี้
อุ้มไว้ตาอุ้มไว้มามาเงี้ยเงี้ยมาเงี้ยเห็นหน้าหน่อย
สีเหลืองครับสีเหลือง ตามด้วยสีชมพูโค้งนะครับถ่ายรูปไปให้ติดภาพตรงนี้ด้วย ผู้ปกครองยืนด้านหลังเลยครับผู้ปกครอง เอาเด็กๆมาเลยลูกมา
เด็กๆถอยหลังไปลูกถอยหลังไปถอยหลังไปหาป้ายเร็ว
เด็กๆมานี่เด็กๆมานี่ เอาสีเหลืองก่อนสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองอ่า ชิดๆกันนิดนึงลูกอ่ะ
น้องทำขาถือไว้ติถือไว้ติ
สีเหลืองเชิญเลยครับสีเหลืองโอ้ทางนู้นเลยครับสีเหลือง โอ้ เอาตามด้วยสีน้ำเงินสีน้ำเงินทางนี้ สีน้ำเงินทางนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินลูก
คุณแหม่มหันหน้ามาหน่อย คุณแหม่ม
โอ้
หันหน้ามาหน่อย
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เดี๋ยวจะลง YouTube ให้
เดี๋ยวตีเอาลงตม
<laughs>
สีน้ำเงินครับเออสีฟ้าสีฟ้าเรียกผิด อ้าวสีชมพูไปหา
สีชมพูตามไป
สีชมพูครับไปหาคุณครูแหม่ม เบียดกันนิดนึงครับเบียดกันนิดนึงเบียดกันนิดนึง เบียดกันนิดนึงครับเบียดกันนิดนึง เบียดนิดนึงเบียดนิดนึงเบียดนิดนึง เอ่อ
เออได้ไปกันถือเอาถือไหวเปล่าเอาถือไว้ถือไว้ เอามานี่พี่ต้ามาพี่ต้ามา
หนักไหมลูกหนักไหม เห็นหมดไหมเห็นหมดไหม
ยืนไหมสิ
เอาเบียดเบียดเข้ามาเบียดเข้ามา
บางคนกำลังโชว์เหรียญทองกันอยู่ ได้เยอะ โอ้ อ้าวเรียบร้อยขยับชิดไปอีกนิดนึงชมพูชิดไปอีกลูกเบียดเข้าไปอีกทางด้านนี้โอ้โหอุ้มแตงโมอย่างเหนียวแน่นเลย เออเออนั่นขยับเข้าไปอีกลูกเดี๋ยวได้แตงโมแต่ลูกไม่มี อ้าวกล้องเล็งดูที่ผ่านไหม กล้องผ่านแล้วยังเล็งดูซิพอไหม อ้าวช็อตประทับใจ เอามือจับเหรียญชูเหรียญหน่อยเอามือจับที่เหรียญนักกีฬานั่นต้องชูเหรียญเรามีเหรียญนี่โชว์หน่อยเหรียญทั้งนั้นเลย เออ
ยกสูงสูงหน่อยยกสูงสูงหน่อย
นี่เหรียญของฉันเหรียญของฉันนี่ของฉันเนี่ยเป็นไง
ครูยิ้มหน่อย
พอได้ไหมพอได้ไหม
อยากได้เยอะๆต้อง
อ้าว
พี่ต้าพี่ต้า
เอาชูเหรียญนะครับชูเหรียญผู้ปกครองก็ชูเหรียญด้วยครับผู้ปกครองจับชูเหรียญหน่อยครับ เอา เอา ผู้ปกครองชูเหรียญด้วยหนึ่ง
สองไอ้ยะเหรียญของฉันเป็นไง
สอง สาม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ได้ยังได้ยัง
ดีอกดีใจหน่อยร่าเริงหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สาม ขออีกรอบได้ไหม
อ่าขออีกรอบขออีกรอบ
เอานะเอานะหนึ่งสอง
อ่ะพูดว่าสิบสี่สิบสี่สิบสี่แป๊บสี่
สาม โอเค
อ้าวป้า
ไป
เอาละครับต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศระหว่าง สีเหลือง